ขมิ้นชัน ขมิ้นชันเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาชื่อว่า Curcuma longa อันนี้เป็นชื่อละติน ชื่อจริงๆก็เรียก curcumin Curcumin นะครับ แปลว่าขมิ้นชัน บางพื้นที่เรียกขมิ้นแกง บางพื้นที่เรียกขมิ้นหยอก มีขมิ้นหัว แล้วแต่ศัพท์แต่ละภาค ในขมิ้นนะครับ ขมิ้นชันเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบหลักๆเนี่ยออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1เนี่ยเราเรียกว่าส่วนน้ำมันหอมระเหย ส่วนนี้เขาเรียก essential oil ส่วนที่2เป็นสารออกฤทธิ์ทางวิทยาศาสตร์ที่มีประโยชน์มากๆ ชื่อว่า curcuminoid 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 นะครับจำชื่อนี้ให้ดี สารตัวนี้เนี่ยครับที่เป็นเคล็ดลับความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในขมิ้นชัน เขาก็จะมีฤทธิ์ในการช่วยบำรุงร่างกายหลายๆหัวข้อนะครับ สรุปได้ประมาณสัก 5 หัวข้อ เจ้าคิวคูมินอยด์เนี่ยมีฤทธิ์ข้อที่1ครับ คือฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า antioxidant จำได้ในหลายๆตอนใช่ไหมครับ เวลามนุษย์เราเครียด เวลาเรานอนน้อย เวลาเรารับประทานอาหารไม่ดี เราเป็นโรคอ้วน เราเจอฝุ่นควัน เราเจอควันพิษ เราจะก่อให้เกิดสารขึ้นมาในร่างกายตัวหนึ่งทำลายเซลล์เรา ชื่อว่าสารอนุมูลอิสระ หรือที่เรียกว่า free radicals ตัวที่ต่อต้านหรือตัวปัดกวาดต่อสู้ ไอ้เจ้าสารไม่ดีให้ออกไปจากร่างกายเรา ให้ทำลายร่างกายเราน้อยๆนะครับ มีชื่อว่า antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระ เจ้าตัวคิวคูมินอยด์นี่แหละครับที่เป็นการเพิ่มการทำงาน มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ มากกว่านั้นเขายังไปช่วยร่างกายใน 2-3 หัวข้อ หัวข้อที่1ครับ ช่วยในหัวข้อ SOD นะครับ หรือว่า Superoxide Dismutase คิดภาพง่ายๆครับ ช่วยในการเพิ่มพลังงานในเซลล์ร่างกายในการชะล้างล้างของเสียออกไป ส่วนที่2ครับ เขาไปช่วยเพิ่มการทำงานของ กลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดส เป็นตัวที่ช่วยล้างตับ เขาเรียก detoxification นะครับ ตับเองก็คืออวัยวะในการล้างพิษที่ใหญ่มากๆในร่างกาย คิดภาพเป็นโรงงานกำจัดของเสีย เจ้าสารคูคูมินนี่แหละครับ เข้าไปกระตุ้นเอนไซม์ SOD เข้าไปกระตุ้นสารกลูตาไทโอนในร่างกาย ให้ทำงานได้ดีๆ แล้วชะล้างสารพิษ หรือสารที่ทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ให้ล้างออกไปจากร่างกายได้ไวกว่าเดิมนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือช่วยกระตุ้น lipid peroxidase มีแต่ศัพท์ยากๆ แต่อย่างน้อยๆฟังไว้ก่อนครับ เผื่อเราจะไป search เราจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อเรียนรู้ไปกับหมอแอม Lipid peroxidase ก็คือกระบวนการชะล้างแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย อันนี้ฤทธิ์ข้อที่ 1 ฟังแล้วอยากทานเลยใช่ไหมฮะ แค่ข้อที่ 1 ก็ช่วยชะล้างสารพิษชะลอความแก่ชะลอวัยและ ข้อที่ 2 ครับ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะครับหรือ anti inflammatory เจ้าตัวขมิ้นชันเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการที่จะลดการอักเสบในร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดค่า CRP หรือสารอักเสบในเลือด การลดตัว NF-kappa B คือการอักเสบในเลือดเช่นกัน ฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเราทาน Curcumin หรือว่าเจ้าขมิ้นชันเข้าไปเนี่ยก็จะบรรเทาอาการอักเสบได้นะครับ ยกตัวอย่างในการวิจัยเช่น ภาวะปวดหัวเข่านะครับ หัวเข่าปวดบวมแดงร้อนนะครับ หัวเข่าเสื่อม เจ้าตัว Curcumin เนี่ยอาจจะช่วยบรรเทาอาการได้ ข้อที่ 3 ครับ มีฤทธิ์ต้านไวรัส ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อันนี้ก็มีการวิจัยไว้พอสมควรว่าเจ้าตัวขมิ้นชันเนี่ยมีสารที่ใช้ในการต้านเชื้ออีโคไลใครเคยได้ยินบ้างครับ เวลาไปตรวจกระเพาะใช่ไหมครับ เวลาเป็นโรคในกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งชื่ออีโคไลเจ้าตัวนี้ไปช่วยต่อต้านเจ้าเชื้ออีโคไลได้ ก็เลยลดอาการโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้ หรือว่าโรคกระเพาะนี่แหละครับ ช่วยบรรเทาอาการได้ มีการวิจัยไว้อีกว่าช่วยต่อต้านหรือต่อสู้กับเชื้อรากลุ่มแคนดิดานะครับ ก็คือการอักเสบเชื้อราในผิวหนัง ในช่องคลอดนะครับ เจ้าตัวขมิ้นชันก็ช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ ข้อที่ 4 ครับ มีการวิจัยไว้ว่าเจ้าขมิ้นชันมีส่วนช่วยในเรื่องของเมตาบอลิกซินโดรมก็คือภาวะโรคอ้วนนั่นเอง ภาวะโรคอ้วนเองเนี่ยเจ้าสารคูโคมินอยด์เนี่ยสามารถเพิ่มการทำงานของอินซูลิน ในการเอาน้ำตาลไปใช้ในการเอาน้ำตาลไปทำลายหรือใช้งานออกไปจากร่างกายเรา แสดงว่าเจ้า Curcumin เนี่ยหรือขมิ้นชันเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องเบาหวาน ในเรื่องโรคอ้วน ในเรื่องไขมันในเลือดนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ลดการอักเสบด้วย ถ้าใครฟังในตอนก่อนๆเนี่ยเวลาเราเป็นโรคอ้วนและมีเซลล์ไขมันเยอะจะเป็นไงครับ จะปล่อยสารอักเสบออกมาในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นตัว Curcumin เนี่ยช่วยบรรเทาสารเหล่านี้ได้ และข้อสุดท้ายครับที่มีการวิจัยไว้เหมือนกันว่าขมิ้นชันเนี่ยสามารถต้านนะครับหรือลดการสร้างเบต้าอะไมลอยด์ในสมอง สารเบต้าอะไมลอยด์ในสมองถ้ามีเยอะเนี่ยเราก็จะไปบล็อก แล้วก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์โรคสมองเสื่อม ตัว Curcumin เนี่ยสามารถบรรเทาหรือช่วยลดสารเหล่านี้ได้นะครับก็คือบำรุงสมองในอีกทางหนึ่ง นี่คือ 4-5 ข้อนะครับที่เป็นประโยชน์ของขมิ้นชัน ข้อควรระวังครับ การทานขมิ้นชันหรือการทานอาหารอะไรก็ตามแต่เนี่ยต้องยึดหลักทางสายกลาง อะไรที่ว่าดีแล้วทานมากเกินไปก็เป็นพิษ อาจจะเป็นพิษกับตับเป็นพิษกับไต ดีไม่ดีต้องตรวจสอบด้วยว่ามีสารโลหะปนเปื้อนไหม พืชประเภทหัวเนี่ยต้องระวังว่าบางทีมีสารหนูบางทีมีปลอดบางทีมีตะกั่วการจะรับประทานเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์หรือการรับประทานนานๆเนี่ยควรจะไปเจาะเลือดตรวจโลหะหนักในเลือดด้วยและอาจจะมีผลกับยาที่ทำงานเมตาบอลิซึมผ่านไซโตโครม P450 นะครับเอาเป็นว่าถ้าเราทานอย่างเหมาะสมนะครับก็คือโอเคละครับล้างให้สะอาดนะครับทานกับน้ำพริกนะครับทานกับแกงทานเหมือนที่อาหารไทยเราทานเนี่ยขมิ้นชันก็ถือว่าเป็นยาชนิดหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกาย